สวัสดีช้าง
สวัสดีมันลาย เย่
อ่ะแตะซะหน่อยให้รู้ว่าภารกิจคืออะไร โอ้ตีนหนักมาก
เตรียมเลย
วิ่งส่งของรอบแรกก่อน
เอาเยอะๆครับยาขั้นสูงด้วยด้วย นี่คือรู้ทางเอาไปใส่
ได้ดิ กูไม่ไหวอาการต้องอ้อมแล้วไอ้สัสเดี๋ยวกูทำสะพานแม่ง
เฮ้ยทำเลยแล้วก็แบบจะได้วิ่งพูดกันไปเลยชื่อ
เออ เฮ้ยอย่าตก
ลาก่อน
จุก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 
เจ๊
นั่นแหละกิจที่10ถังโอเคฮะส่งเลยนะฮะ
เอ้ยส่งแล้ว
โอเคถอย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 
อืม
เห็นนี่จากบ้านโอ้ ล้างไม่ดีอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราเตรียมสต็อกของพร้อมส่ง quest ได้เลยเราจะจากลาที่นี่แล้ว
เย่เอาแล้วสัตว์ที่เราเทมมาก็ต้องอยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยวอย่างนั้นเหรอ
จดเดียวหรอกมันอยู่ด้วยกันนี่ไง
อ่าแล้วมันจะกินอะไรอ่ะ
ตอนก่อนเทมึงกินอะไรไม่กินอันนั้นแหละ
อ่าหกครบ เย้60,000
ลบ
เย้ นี่ชื่อปิดตัว ลบไปนั้นเลย เฮ้ย นั่นบ้านเอ้ยนี่ ของที่สื่อป่ะน่ะ กลับเลย Return to station นี่ได้เงินมา600เซนี
ยังเหลือเวลาอีกตั้ง29 วัน
เห็นจำนวนแล้วนึกว่าจะอยู่นานกว่านี้สิ